เอออะไรนะ ไม่มี เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมาถึงเขาหัวเราะเลยอ่ะคุณคนขาในนี้มันมีแก๊สหัวเราะหรือว่ามันยังไงคะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ห้าสี่สามอย่างนี้ก่อนไงเออ
ฮะ อ๋อโถ ตายแล้วทำงานมาต้องกี่เทปคะคุณห้าสี่สามสองค่อยสวัสดีไม่ใช่ว่าสวัสดีก่อนห้าสี่สามสอง
อ๋อจ้ะ ก็ลืมไง
นี่ไง
เดือนนี้ตั้งนานแล้วเพิ่งจะเจอกันนี่แหละ
อ๋อไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ม ค่ะวันนี้เกษียณสำราญแม่ชีก๊อตจิแม่ชีจะทำอะไรคะ
ก็มีความ คิดถึง
คิดถึงคิดถึงในตัวลูก
ไม่ใช่
โห รีบพูดเลยไม่ใช่
คิดถึงที่ไปเที่ยวไง
อ๋อคิดถึง
ที่เราไปเชียงใหม่กันไงดูที่ย้อนรำลึกความห่ลังนี่เห็นไหมโอ้
คิดถึงเชียงใหม อ๋อ แล้วชุดแบบนี้
กาเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
โอ้โหยังสาวอยู่เนาะอายุเท่าไหร่ละคะปีนี้
หกสิบหกเองค่ะ
อุ้ยเป็นสาวน้อย
เอ้ย ย่างเข้าไปหกสิบเจ็ดแล้ว
ย่างเข้าไปหกสิบเจ็ดอืมคิดถึงเชียงใหม่แล้วก็คิดถึงอาหารที่เชียงใหม่ด้วย
อืม อาหารที่เชียงใหม่ตอนที่เราไปไงเราก็ไปตามกินข้าวซอย
อืม อ่าค่ะ
เออต้องพูดเลย
แล้วช่วงนี้ก็คือว่าต้องอยู่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็คิดถึงขึ้นมาว่าอยากจะทานข้าวซอยใช่ไหมทำ
อืม อืม เดี๋ยวเขาบอกว่าทำไมไม่สั่งมากิน
เออนี่ไงนี่กำลังจะพูดเลยไม่ใช่เขาค่ะดิฉันค่ะกำลังจะถามว่าทำไมไม่สั่งมากินเดี๋ยววันๆมันจะอยู่ว่างเกินไปเดี๋ยวตื่นเช้ามาแล้วมันก็ต้องนอนแล้วก็สั่งมากินอย่างนี้มันต้องหาอะไรทำ
เออไม่มัน ที่จริงมันก็ไม่ได้ว่างเลย
อ๋อ
ทุกวันนี้
ขนาดไม่ได้ว่างนะเนี่ย
เออทุกวันนี้เนี่ย
คุณคะขนาดไม่ได้ว่างนะเนี่ยทำเองทุกอย่างเลยนะคะเป็นเครื่องกงเครื่องแกง
ไม่ได้ว่างเลย แบบว่าเออทำงานก็ไม่ทันแล้วเนี่ยตอนนี้เออ
อ๋อทำงานไม่ทันเลยโหอย่างนึง
อืม ไม่ต้องจ็อบนอกหรอกจ็อบในบ้านนี่แหละ
อืม วันนี้มีอีกหนึ่งจ็อบนั่นก็คือเราจะมาทำข้าวซอยกัน
แต่เป็นข้าวซอยที่เหมือนกับว่าเอ้ยเวลาเราไปกินก็จะเจอแต่ข้าวซอยไก่ป่ะ
อ่าข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อวันนี้ทำข้าวซอยอะไรจ๊ะ
เออ ข้าวซอยซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูแล้วก็เอาแบบท่อนใหญ่หน่อย
ตอนแรกในตอนแรกในใจคิดว่าจะเป็นส่วนไหนเขาเรียกว่าอะไร
จะเป็นแบบซี่โครงสับสอง
อ่า
สับสองก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นซี่โครง
สับสองอะไร สับสองเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> สับครั้งเดียวสองท่อนไง
อ๋อสับแสงสับสองอะไรเงี้ยเหรออืม
เออ ก็เหมือนกับคล้ายๆจะเป็นทีโบนอะไรอย่างนี้แน่
อ๋อ อ่าส่วนผสมก่อนก็คือว่าเราต้อง
ส่วนผสม
ทำเป็นเครื่องพริกก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เครื่องพริกเราก็จะมีนี่แหละเครื่องพริกแห้ง
มีอะไรบ้าง อืม มาแล้ว
เรามีพริกแห้งแต่เราไปคั่ว
เตรียมกลางตำรา อืม
มาทั้งเดือน
ค่ะ มาทั้งเดือนเมื่อไหร่อันนี้มาทั้งดุ้นเลยค่ะเรียกว่ามาทั้งดุ้นเลยนะคะ
คราวที่แล้วมาเป็นวันคราวนี้มาทั้งเดือน
ฝั่งนี้กลับหัวฝั่งนี้ไม่กลับหัวอ๋อเขาพับเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ่า
โอเคค่ะไล่มาสิคะมีอะไรบ้าง
ก็ ก็เอ่อความตามท้องเรื่องนี่จะมีรายละเอียดนะคะ
ความตาม ความตามท้องเรื่องระยะไหนถึงจะอ่านเห็น
หน่อย อ่านี่แหละ
อันนี้อ่านเห็นไหม
เอาไม่ต้องไกลไปนั่นน่ะเออ
ไกลไปเนาะ ประมาณนี้
เราอยู่ประมาณนี้แค่นี้
อืม มี
เพราะสายตาก็มีปัญหา
อืม
มีพริกแห้งเอาไปคั่ว
ค่ะอันนี้
เครื่องแกงทุกอย่างเราจะไปคั่ว แล้วก็มีเกลือไว้สำหรับใช้ตำ
จ้า อันนี้
น้ำตาลปี๊บตอนผสมนะ
จ้านี่
เอ่อกะปิตอนมาใส่เครื่องตำ ผิวมะกรูดจ้า
จ้านี่ อ๋อ จ้า นี่
มีผงครี
ผงกะหรี
ผง่เคอรี่
อ่า และนี้คือ
อันนี้ก็คือเครื่องแกงที่เอาไปคั่วแล้วแต่มันจะมีนี่นะ มีกระเทียมสิบกลีบหอมแดงสิบหัว
อ่า อืม
อ่า แล้วก็มีกระชายสักห้าหัว
อ่า
จ้า แล้วก็มีขมิ้นสองชิ้น
แล้วก็มีนก มีนกสองหัวด้วย อืม
<laughs> มีขมิ้นสองชิ้นจ้ะ
ขมิ้นสองชิ้น
แล้วก็มีตะไคร้ซอยสองช้อนโต๊ะแค่นี้
อืม
แล้วก็เอาไปคั่ว
ก็คือมันอันนี้มันจะเป็นเครื่องสมุนไพรพื้นฐานก็คือเอาไปคั่วก่อน
อ่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตำรวมกันทั้งหมด
บาง บางคนง่ายๆ ใช้เครื่องแกงแดงก็ได้
อ่า
เออ แต่เราเราอยากจะตำเอง
โห คิดเหมือน คิดเหมือนตอนนี้คิดเหมือนกำลังรู้สึกผิดว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ใช้เครื่องแกงแดงหน้า เรามาทำเองทำไมหน้า อ่ะโอเค
เออ อ่าคราวนี้ก็ตำพริกก่อน
หนูปิดอันนี้ก่อนร้อน โอเค
เราตำพริกก่อน พริกแห้งตำ
ประมาณกี่เม็ด
ก็สิบเม็ดค่ะ
ใส่เกลือลงไปเพื่อ
เพื่อให้มันเกิดความฝืด
ไม่แต่พริกแห้งบางคนเขาแช่น้ำให้หรอ มันจะได้ตำง่ายๆป่ะหรือว่าไง
ไม่ใช่ ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ การทำข้าวซอยเนี่ย เครื่องแกงมันควรที่จะคั่ว เพื่อให้เกิดความหอม
อืมตำ
เครื่องแกงเนี่ย อันเนี้ยจะต้องตำละเอียดละเอียดเลย เพราะงานนี้เป็นงานละเอียดเขาบอก
อ๋อ เป็นงานละเอียด โอเค
เออไม่ใช่งานหยาบ
อืม
ต้องตำแบบละเอียด
ได้ค่ะ
ค่อยๆตำไปให้เวลาคุณ
อืม
หนึ่งวัน
โห หนึ่งวัน คลิปนี้เราถ่ายใช้เวลาถ่ายทำกี่วันคะ สามวันนะคะ
อ่ะ ตำไปเลยค่ะตำตำไปกับผิวมะกรูดด้วย
อะไรอีก เดี๋ยวมากด
มือแม่ล้างแล้วนะคะ ทุกขั้นตอน
โอเค
ล้างจนเปื่อยแล้วค่ะ ตำพริกแกงแล้วต้องตำเสียงดังๆ เวลาเขาจะขอลูกสาวจะฟังจากเสียงตำ
อ๋ออ๋อตำพริกแกงโย ประกาศ
ไม่ต้อง ไม่ต้องประกาศ คือตำแล้วเขาได้ยินไงเขาอยู่นอกบ้านเขาก็ได้ยินเลยป๊อกป๊อกป๊อก
อ๋อ
แต่ถ้าแม่ตำจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง
แล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดเวลาไม่ต้องตามให้เขาได้ยิน เราก็ตะโกนบอกเขาเลยว่าเออเราตำพริกแกงอยู่ตำพริกแกงอยู่
ไม่ยอมให้แม่ตำ
อ่าไหนตำ
เวลาตำเนี่ย
ขายกันนั่นแหละมันน้องไหลไปเรื่อยๆอืม
วิ เออ วิธีการตำมันต้องอย่างนี้ไง เพื่อที่จะให้มันวนเวียนไปอยู่ในนี้ เอาไปจัดการ
อ่าได้ โอ้โห เป็นงานฝีมือตำละเอียดปะ
โอ้ละเอียดได้
หืมฝี
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งนี่ไม่ได้ตำเองนี่ให้น้องๆเขาตำให้เออ
<laughs> เอ อ ได้ละเอียด
เออ แต่ว่าถ้าลองเปลี่ยนสมมติว่าชมเป็นละเอียดมาก อันนี้ละเอียดไหม
ละเอียดจ้ะ
โอ้ตำเองอื
เหรอ โอ้โห
ม ใช่ เออ <laughs> ตำส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรต่อจ๊ะ
จ้ะ ประกอบร่างเลย
ประกอบร่างเลยเหรอ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> มาปรุง มาปรุง
มาปรุง
ตอนนี้จะมาปรุงเครื่องแกงเนี่ย ปรุงแกง
โอเค
อ่าเปิดเตาจ้ะ
ได้ เปิดเตา
ตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่หัวกะทิไป
อืม อันนี้คือหัวกะทิ
หัวกะทิ
ถ้าสมมติเราทำเราทำแกงอื่นๆ มันเหมือนกันไหม
แกงอื่นก็เหมือนกัน คือมันว่าเวลาเขาทำแกงอ่ะ
อืม
ตามเครื่องแกงสดเนี่ย
อืม
ก็ใช้กระหัวกะทิ
อืม
มาเคี่ยวให้แตกมัน แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปผัดให้มันหอม
อ่า อืม เสร็จแล้วก็ค่อยเติมน้ำแกงอะไรว่าไป
เสร็จแล้วก็จะเติม เนื้อสัตว์ลงไป
อ่า
แล้วค่อยใส่หางกะทิมาเออ
อืม
แล้วก็มาเคี่ยวเป็นแกงโอเค
อ่า
แล้วก็มาปรุงเออ
ง่ายๆ อืม
ขั้นตอนการทำแกง
โอเค
แต่สมัยใหม่นี้เขาอาจจะใช้เป็นนมนะ
ก็ได้
เออ
อืม
ใช้เป็นนมข้นจืด
เดือดแล้วอะ
ก็เดือดก็จะคนไปเรื่อยๆ
ต้องต้องให้มันแตกมันเลยเหรอ
คือคนไปเรื่อยๆไง
แล้วแตกมันคือมันจะเป็นยังไงอะ
แตกมันมันก็จะเป็นเม็ดๆ โอ้ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
อืม
นี่ถ้าอยากเจอต้องเคี่ยวไป
อ๋อเหรอ <laughs> มันเหมือนเดือดเฉยๆอะพอแล้วไหม
มันมันมันเหมือนเดือดน่ะ แต่มันจะต้องเดือดก่อนที่มันจะสุกไง
อืม
เข้าใจไหมคะ เนี่ยมันก็จวนละ ตอนนี้เราก็จะใส่นี่ไปก็ได้เลย
โอเคอ่ะใส่มา
เครื่องพริกแกง แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้พริกเยอะเหมือนกันนะ
ไม่เผ็ดหรอก สิบเม็ดตามสูตร ซี่โครงเนี่ยเราต้องการนิ่มอ่ะ เราก็ต้องเคี่ยวไว้ประมาณนึงก่อนนะคะ เคี่ยวกับไอ้หางกะทินี่แหละ กะทิปนด้วยน้ำต้มเคี่ยวสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้มันนิ่ม ที่จริงเราตักไอ้เครื่องแกงแล้วก็มาเคี่ยวใส่ลงไปในนี้ก็ได้ เพราะเราต้องใช้หางอยู่แล้วใช่
อันนี้คือกะทิแล้วก็กระดูกหมูที่เราเคี่ยวไว้
ใช่
อืม
เราจะดูว่าเราเยอะเกินไปไหม ต้มกับกะทิไปเลย เคี่ยว ให้มัน นิ่มในกะทิแทนที่จะเคี่ยวด้วยน้ำเปล่าอย่างนี้ไง เพราะเราก็ต้องใช้หางกะทิมาเป็นเครื่องแกงอยู่แล้ว
อืมครกก็ต้องล้างก็มา ต้องล้างให้สะอาด
ล้างให้สะอาด มีเครื่องแกงติด
เครื่องแกงติดนิดหน่อยก็ต้องเอาออก ก็ต้องวัดที่สุด
อ่ะ เราก็ตาม เอาลงมาเคี่ยว นี่ถ้าเผื่อเราจะรู้ว่าวิธีที่เราตำเครื่องแกงละเอียดไม่ละเอียดเนี่ย
อืม
ดูตอนที่อยู่ในหม้อแล้วนี่ไง
นี่ไง ถ้าตำไม่ละเอียดอย่างเงี้ย ถ้ามันมีเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่ามันแล่นใบ เออ สมมติว่าแบบสมมติว่าตำมีใบมะกรูดเงี้ย
เอา
มีพริก มีอะไรเงี้ย เป็นชิ้นๆลงมาอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่าตำไม่ละเอียด เรียกว่าตำแล้วแล่นใบ
ตอนนี้นะ เดี๋ยวขอชิมดูก่อนว่ามันเค็มไหม เพราะเครื่องแกงเราเค็มไง ยังเติมได้
หมดเลยนะ
เออไม่ใช่ ไม่จะเติมน้ำปลา
แล้วนี่เราใส่ผงอะไร
เคอรี่
ใส่ผงกะหรี่ ในสูตรจริงๆเลยเขาต้องใส่ลูกอะไรนะ
ลูกชะโก
ลูกชะโกหรือว่าเรียกกระวานดำ
ไม่เป็นไร บางสูตรก็ใส่เป็นเคอรี่
ได้หมด
ตอนนี้เราเอาไปเคี่ยวข้างหลัง เราจะมาทำการทอดเส้น
เอออะไรนะ ไม่มี มาถึงขั้นตอนการลวกเส้นนะคะ
น้อยไปไหมคะ หนึ่งก้อน น้อยไปเนาะ เอาก้อนครึ่ง
อันนี้ก็คือบะหมี่ธรรมดาแหละ
บะหมี่ธรรมดาที่จริงเขาคลุกแป้งมาไง
อืม
เวลาเราจะลวกบะหมี่วิธีการของแม่นะ
อืม อ่า
แม่จะล้างน้ำให้แป้งทิ้งไปก่อน
อ๋อเหรอ แต่ที่ร้านข้างนอกเขาซุยอ่ะ เขาซุยแป้งออกพอแล้วเขาก็ลวก แต่ว่าเราต้องล้างรอบหนึ่งเหรอ
ล้าง แต่เขามาล้างทีหลังไง แต่แม่จะล้างก่อนไง ล้างเพื่อเอาแป้งออกเวลาลวกเนี่ยน้ำจะได้ไม่ขุ่นอ่ะ
อ๋อเพราะ อ๋อเหมือนว่าที่ร้านน่ะ
น้ำจะได้ไม่ขุ่น
ลวกเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปลงน้ำอีกทีนึง แต่ว่าอันนี้เรามาล้างน้ำก่อน ทำได้หมดอะค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่ขุ่นไง แล้วเส้นมันจะสวย เอา
ไม่ใช่ เมื่อกี้มองเสร็จแล้ว คิดว่าตาลายก็เลยแบบไม่ได้พูดอะไร ปรากฏว่ามีคนเห็น โอเค ตายังดีอยู่
แต่ตอนนี้เราจะทอดเส้น แต่เส้นนี่ก็คือแม่ใช้แผ่นเกี๊ยวเนาะไอ้นี่ก็ได้
อ๋อนี่เราคือเอาแผ่นเกี๊ยวมาหั่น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  เราใช้แผ่นเกี๊ยวมันก็เป็นเกี๊ยวทอดดิ
อันนี้แผ่นเกี๊ยวเขาก็เอามาทำเป็นเส้น เส้นก็คือเอามาทำเป็นแผ่นเกี๊ยว
เราจะแยกกันยังไง
คือเขาเขาเขาสูตรเดียวกันไงเข้าใจเปล่า
ไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่ร้านเขาจะใช้เป็นเส้นบะหมี่ทอดถูกไหม อืมมันมีร้านที่ใส่เกี๊ยวทอดปะ
ไม่มีไง
มาถึงขั้นตอนการประกอบร่างนะคะ อันนี้ก็คือบะหมี่ที่เราลวกไว้ แล้วก็อันนี้ก็คือบะหมี่กับเกี๊ยวที่เราทอดไว้นะคะ
จ้า จ้า
แล้วเดี๋ยวเอาอันที่เป็นทอดมาใส่บนนี้ แล้วเดี๋ยวเอ๋อ
มาโรยมาโรย
มาราดราดก่อนใช่ อ่ะอ่ะตักเลย
ใช่ เอา พิเศษหรือเปล่า
สองอันพออ่ะ เกี๊ยวครึ่งหนึ่งบะหมี่ครึ่งหนึ่งแล้วกันไหนๆก็ทำมาแล้วเนาะอืม
ตามใจ ได้เลย
อ่ะโอเค ประมาณนี้เสร็จละ
อืมแล้วแต่ชอบเลยถ้าชอบเอ่อหอมใหญ่หอมแดงเยอะก็ใส่หอมแดงเยอะหน่อย
อ่ะมาเสร็จแล้วถึงขั้นตอนการชิมเดี๋ยวเราบีบมะนาวสักเล็กสักน้อยนะจ๊ะ
ขั้นตอนอันสำคัญ
อืมอ่าให้มันแบบทั่วๆทั่วๆไม่เอาอ่ะคลุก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 เคล้าให้เข้ากัน
เอาพริกไหมคะ อ่า อืม
ใครคิดถึงเชียงใหม่ก็มาคิดถึงภูเก็ตแทนเตรียมเลยนะเมนูสำหรับครั้งหน้า
พูดถึงอ่ะ เออเมนูภูเก็ตแม่มีอยู่ในใจอยู่แล้ว
ยังไม่ทันจบเชียงใหม่เลยต้องไปภูเก็ตแล้ว
แต่มันยังไม่สำเร็จ อืม
อืม
อืมแสดงว่าเหมือนมาก
เหมือน
อันอันอันนั้นที่เราไปกินคุณลุงใช่ไหมอันนี้คุณป้า
อืม อืม
อันนี้อันนี้ของอาจุม่าอาจุม่า
อืม อร่อยนะเหมือนเลยเหมือนขนมจีนน้ำมุ้งเงี้ยว
อืม อืม
ทำอะไรนะเนี่ยข้าวซอยเนาะ อ๋อข้าวซอยอ๋อคนละอย่างกันอืม
อร่อย
อืมแต่อร่อยอันนี้เหมือนเลยคุณผู้ชมสามารถไปทำตามกันได้นะคะครั้งหน้านะคะแม่ชีก๊อตจินะคะในเกษียณสำราญจะทำอะไรต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าวันนี้ก่อนอื่นต้องกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม
subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งให้แม่ด้วยนะคะอุ้ยทำ
ถูกต้องค่ะ
ได้อะมันแบบ almost sit อะถูกไหมถูกไหมผ่านเนาะโอเคผ่านอันนี้ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
อันนี้ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
โอเค ไปแล้วนะคะครั้งหน้าเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ